มาจ้ากินข้าวกับแม่ติ๋วจ้า เนียนบะเขือลวกผัก จ้าแม่ติ๋วมาอ่างเนื้อกินนะคะ ปิ้งหมูมีส้มด้วยจ้ากับข้าวเหนียวจ้า มาจ้ามากินข้าวกับแม่ติ๋วนะคะ อร่อยอร่อยจ้า ลวกผักใหม่ๆเลยนะคะผักหอมนะคะ เก็บตามบ้านเรานะคะผัก ไม่มีนั่นนะคะผักปลอดสารพิษเห็นไหมคะร้อนๆมีบวบลูกหนึ่งจ้า มาค่ะ แม่ติ๋วซุปมะเขือใหม่ๆนะคะ หมูปิ้งจ้าหมูปิ้ง หมูปิ้งนี่ซื้อจากรถพุ่มพวงนะคะ จ้าก็มีส้มตบท้ายด้วยส้มนะคะผลไม้ค่ะ มาจ้ามีข้าวเหนียวหนึ่งกระติบนะคะ มามากินข้าวแล้วแม่ติ๋วจ้า แม่ติ๋วเอาได้กินมาอ่างเด้อค่ะเด้อ อืมแซ่บหลายได้กินได้กินแบบนี้นะถูกใจมากเลยค่ะแม่ติ๋วมากินอาหารลาวๆเฮานี่ล่ะค่ะ ซุปมะเขือไม่ใส่ปลาไม่ใส่อะไรนะคะใส่พริกหอมกระเทียมจ้าน้ำปลาร้า แล้วก็ต้มมะเขือนะคะซุปมะเขือค่ะ นี่ค่ะต้มผักก็ต้มมาใหม่ๆนะคะเก็บผักข้างรั้วหลังสวนบ้านเราค่ะ มาค่ะ ปิ้งหมู ข้าวเหนียวร้อนๆจ้าหนึ่งกระติบนะคะมาค่ะมากินด้วยกันค่ะ แม่ติ๋วเอากับข้าวมาอวดนะคะ มีใครอยากกินด้วยไหมเอ่ยมาเด้อค่ะเด้อมากินแซ่บๆนำกันจ้าแม่ติ๋วเอากับข้าวมาอวด เห็นบ่คะ น่าทานบ่คะ กับข้าวตอนนี้แม่ติ๋วก็อยู่ยโสธรอยู่นะคะ จ้า อยู่เป็นเพื่อนแม่ดองจ้าคือปู่น้องพาวเสียนะคะ ก็เลยอยู่เป็นเพื่อน นิดนึงก็จะกลับวันอาทิตย์แล้วค่ะ มานะคะแม่ติ๋วก็ทำกับข้าวนี่ค่ะ มาค่ะอันนี้ซื้อเอานะคะจากรถพุ่มพวงค่ะ อยู่หนองคายก็มีพุ่มพวงอยู่ยโสก็มีพุ่มพวงนะคะ มาค่ะ ผักลวกจากนาจากไร่บ้านเรานะคะผักปลอดสารพิษค่ะ มาแม่ติ๋ว ให้เพื่อนๆมากินด้วยกันอวดนะคะอวดกับข้าว จ้า เห็นบ่คะ อ่า มากินข้าวนำแม่ติ๋วเด้อ ฝีมือแม่ติ๋วเหมือนเดิมค่ะ เพิ่มเติมคืออร่อยนะคะ แต่ไม่ใส่ปลานะคะปลาทูก็มีนะคะแม่ติ๋วไม่ใส่ค่ะ ไม่ชอบค่ะ ชอบน้ำปลาร้านัวๆใส่เลยค่ะปลาร้าแม่ติ๋วก็มานะคะ จ้า มาเด้อมาเด้อกินข้าวน้ำแม่ติ๋วจ้าแม่ติ๋วกับมาวีแวบให้เมืองเด้อค่ะเด้อ มาอ่างเนี่ยกินจ้า ขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ไปช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้แม่ติ๋วกลับหนองคายก่อนแม่ติ๋วจะตามไปหาทุกคนเลย ให้กำลังใจทุกคนเลย มาหาแม่ติ๋วไม่ผิดหวังนะคะจ้า ทิ้งซองจดหมายไว้เลยปักหมุดไว้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ติ๋วกลับไปหาค่ะ